สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด รอดูเลย ศาลปกครองสูงสุด สั่งปปช.เปิดเผยข้อมูลคดีบิ๊กป้อม ยืมนาฬิกาเพื่อนใน สิบห้า วัน ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลปกครองกลาง ถนนแจ้งวัฒนะ ศาลปกครองสูงสุด มีคำสั่งพิพากษา ให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และคณะกรรมการปปช.เปิดเผยรายการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรทราบกรณีไม่แสดงว่ามีนาฬิกาข้อมือและแหวนประดับหลายรายการของปปช.รวมทั้งความคิดเห็นของพนักงานเจ้าหน้าที่ปปช.ทุกคนที่รับผิดชอบในการไต่สวนดังกล่าวและรายงานการประชุมคณะกรรมการปปช.ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัย การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาขาสังคม การบริหารราชการแผ่นดินและการบังคับใช้กฎหมาย ให้แก่นายวีระสมความคิดภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา ศาลปกครองสูงสุดให้เหตุผลว่าเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารมีคำวินิจฉัยให้สำนักงานปปช.และกรรมการปปช.เปิดเผยข้อมูลรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีพลเอกประวิตรจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จ ตามคำขอของนายวีระสมความคิดและมีผลผูกพันให้สำนักงานปปช.และปปช.ต้องปฏิบัติตามพรบข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดังนั้นการที่สำนักงานปปช.และคณะกรรมการปปช.ไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวแก่นายวีระจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดความคืบหน้าล่าสุดโปรดเกล้าประกาศเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากศิระเจนจาคะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ซึ่งนายศิระเจนจาคะได้รับพระราชทานทุกชั้นตราดังนี้ หนึ่ง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย เนื่องจากเป็นผู้ขาดคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนื่องจากสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของบุคคลดังกล่าวนั้นสิ้นสุดลงนับแต่วันเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นจตุถดิเรกคุณาภรณ์และเบญจมดิเรกคุณาภรณ์ เนื่องจากเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามตามลักษณะเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยเป็นผู้ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ตามคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวันในคดีหมายเลขแดงที่ สองสองหนึ่งแปดทับสองห้าสามแปด เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และนายศิระเจนจาคะ เป็นผู้ถูกถอนชื่อออกจากรายชื่อผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้ว ประกาศณวันที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ความคืบหน้าล่าสุด ประยุทธ์พ้อเหนื่อยกว่าเลือกตั้งปี หกสอง เล็งปรับแผนหาเสียง เน้นลงพื้นที่มากขึ้น เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนลุมพินี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์ภายหลังลงพื้นที่สวนลุมพินี ถึงความมั่นใจในตัวผู้สมัครสสในพื้นที่กรุงเทพว่า ตนมั่นใจผู้สมัคร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้มาช่วยเขาหาเสียง ทราบว่าเขาเดินทุกวันอยู่แล้ว แต่ตนนั้นต้องเอาพรรคมาช่วยเขาด้วย ช่วยกันทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ เมื่อถามว่าการหาเสียงจะพบประชาชนตัวต่อตัวมากขึ้นกว่าขึ้นเวทีปราศัยใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ก็ต้องผสมผสานกันเพราะมีคนอยู่หลายกลุ่ม บางคนอยู่ในบ้าน บางคนอยู่ตลาด ต้องแยกแยะเป้าหมาย พลเอกประยุทธ์กล่าวถึงผลโพลพรรครวมไทยสร้างชาติยังคงเป็นรองแม้ในช่วงหลังจะมีการลงพื้นที่บ่อย ว่าไม่เป็นไรเพราะเราเป็นพรรคใหม่ยินดีทั้งนั้นแหละและหวังว่าคนรุ่นใหม่จะให้การสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นและอยากให้มองในสิ่งที่เราได้ทำมาทำแล้วทำอยู่ได้ทำต่อไปทุกอย่างต้องสานต่อเป็นระยะขอให้กำลังใจผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อทุกคนแม้ใครจะมองปรามาสเท่าไหร่ก็ตามเราต้องพยายามให้มากยิ่งขึ้น เมื่อถามว่าอะไรที่จะทำให้นายกพยายามมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่เหลืออีกเพียง ยี่สิบ กว่าวัน พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าการลงพื้นที่พบปะประชาชนให้มากขึ้นเป็นแนวทางเดียวกันของพรรคและเขตก็ต้องลงพื้นที่ให้มากขึ้นพบปะเยี่ยมเยียนยอมรับว่าจะมีการปรับแผนการลงพื้นที่มากกว่าการขึ้นเวทีปราศัยซึ่งไม่เกี่ยวว่าตนนั้นไม่ถนัดขึ้นเวทีปราศัยแต่ต้องดูเรื่องของเวลาและความเหมาะสมเนื่องจากตนมีสองบทบาท โดยจะลาราชการในช่วงเย็นเพื่อลงพื้นที่หาเสียงเพราะเหลือเวลาไม่มาก พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ายอมรับว่าการเลือกตั้งในปีนี้และการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง ต่างกันเนื่องจากครั้งที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เตรียมการในเรื่องของพรรคส่วนตนนั้นเป็นเพียงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ซึ่งในเรื่องของการเมืองพลเอกประวิตรเป็นคนทำก็เป็นอย่างนั้นมาตลอด และเหนื่อยมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาอยู่แล้วแต่จะทำอย่างไรได้ก็เพื่อประเทศชาติชีวิตยังให้ได้เลยประเทศชาตินะความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองรหัสนัยยะจดหมายฉบับที่เจ็ดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จดหมายเปิดผนึกจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาพร้อมกับคำถามที่ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรและยืนยันปมหลักทางการเมืองซึ่งค้างคาอยู่ ยืนยันการไม่มีส่วนร่วมกับการรัฐประหารตัดตนเองออกจากวงจรของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสะท้อนให้เห็นถึงจุดเปราะบางที่มีต่อพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นอันเด่นชัดยิ่งว่าข้อเสนอก้าวข้ามความขัดแย้งก่อนหน้านี้แม้จะมีปัญหาอันต่อเนื่องจากบทบาทของนายไพบูลย์นิติตะวัน นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นายสกลทีพัทยกุลแต่ในความเชื่อมั่นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังคงดำรงอยู่จุดมุ่งหมายเดิมของพรรคพลังประชารัฐไม่แปรเปลี่ยน ยังคงฝากความมั่นใจอยู่ที่พันธมิตรข้ามแดน หากมองผ่านการย้ายขั้วของนายสมศักดิ์เทพสุทินนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและตัวละครอันเป็นบัญชีรายชื่อบางคนในกรอบแห่งบ้านป่ารอยต่อเดิมก็ตระหนักในเครือข่าย จึงมีการเน้นถึงสภาพพลิกผันอันเกิดกับพรรคประชาธิปัตย์ อันเกิดกับพรรคภูมิใจไทยก่อนเดือนมิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังมั่นใจในแนวทางของตน การดำรงอยู่ ของจดหมายฉบับที่เจ็ด เท่ากับเป็นการยืนยันการดำรงจุดมุ่งหมาย ในทางการเมืองที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องการเห็นก่อนการอำลา ความหมายก็คือต้องการยืมมือจากชัยชนะของพรรคเพื่อไทยมาเป็นบันไดลงอย่างรอดปลอดภัย แม้จะจำเป็นต้องใช้วิธีแบบเดียวกับที่พรรคประชาธิปัตย์กระทำต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก่อนขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีก็ตาม ในเมื่อแนวโน้มทางการเมืองอันแสดงผ่านการเลือกตั้งเอนไปทางที่คะแนนของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างสูง แม้ไม่บรรลุตามเป้าหมายแลนด์สไลด์ แต่ก็จะทำให้เป็นผู้กำหนด การแยกตัวออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติของพรรคพลังประชารัฐจึงมีความจำเป็น และนี่คือทิศทางที่จะยิ่งเด่นชัด ความเด่นชัดของจดหมายเปิดผนึกฉบับที่เจ็ด ก็คือความพยายามในการรั้งดึงและทำให้บทบาทในฐานะผู้จัดการรัฐบาลยังอยู่ในมือของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อาวุธสุดท้ายก็คือการรุกคืบเข้าไปใน สองร้อยห้าสิบ สว นี่จึงนำไปสู่การต่อสู้อันแหลมคมยิ่งในทางการเมืองระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่าทีนี้จะยิ่งสะท้อนไปยัง พรรคที่เคยร่วมรัฐบาลอื่นๆด้วย